หมดคู่สำคัญนี่5 ยกอยู่แล้วค่ะพี่น้องยกที่1ค่ะ
เอาละครับดูครับ นักชกจากศรีเมืองใหม่ครับ ทางด้านมุมแดงครับมาซ้อมอยู่กับอบต.ออสการ์ที่คำไฮใหญ่นะครับ ส่วนนารุโตะนี่ซ้อมอยู่กับโจเรซซิ่งครับ ทีมงานจากบ้านนาควาย
ทีมงานใหญ่ทั้งคู่ครับ
ลูกแม่ปราณีนะครับ โจเรซซิ่ง66
เชื่อว่าต้องดูให้ดีนะนี่เผลอๆไม่รู้ว่ามีนับมีน็อกหรือเปล่านะพี่น้องนะคู่นี้นะ ดูแล้วหนักทั้งคู่นะคะเพชรสรติยยิม
นารุโตะ
แดงน้ำเงินก็นารุโตะโจเรซิ่ง66
ดูว่านารุโตะนี่แกต่อยมวยไทยไม่เหมือนมวยญี่ปุ่นเลยนะครับ เรียนรู้แล้วก็พัฒนาเป็นมวยไทยเต็มรูปแบบเลยครับ
ลูกครึ่งละตอนนี้ถือว่าเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นก็ว่าได้ละค่ะ
สำหรับ นารุโตะนะครับ ดูเป็นธรรมชาติครับมวยไทย
หมดคู่สำคัญที่4นะคะคู่นี้ กองดัง 8,000 อย่าเผลออย่าไผลนะฝั่งไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่านารุโตะนะ นี่ความหนักความแรงเนี่ยมันมีด้วยกันทั้งคู่แหละค่ะคู่นี้
เอาละครับเปิดฉากเดินตีก่อนเลยครับมวยของอบต.ออสการ์ครับไอ้เจ้าเพชร เรียกว่าเป็นเพชรลูกบกเดิมนะครับ จากเต้าโกครับศรีเมืองใหม่
ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะบอกเลย ต้องติดตามค่ะอย่ากระพริบตา ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งเพชรแดงโจเลส นี่นารุโตะน้ำเงิน เอาแล้วนี่ขนาดยกหนึ่งนะนี่
โอ้จบแบบไหนครับ
ดูให้ดีดูให้ดี
ไทยกับญี่ปุ่นเล่นของคมๆเลย
โอ้
นี่ขวาวืดครับแบบนี้ไม่มีคะแนนครับ
เรียนเชิญอาจารย์สุใจที่ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
คมอัศวินพบดอกจิกเล็กที่หลังประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ คมอัศวิน
พักก่อนจ้าโอ้ทักกันนี่ เพิ่งยกที่หนึ่งนี่ใส่กันแบบหนักๆเลยนะพี่น้องนะคู่นี้ต้องดูให้ดีนะคุณหมอจะได้แจกยาดมหรือเปล่า
กำลังสนใจที่ประชาสัมพันธ์ครับ
คู่ต่อไปโจกับเดนนรกนะครับ เป็นคู่สำคัญที่5หลังจากนั้นคู่สำคัญที่6เพชรอินผากับอุดมทรัพย์นะครับ สรุปยอดสรุปผลกันเลยหมดคู่สำคัญ ทีมงานใหญ่ทั้งคู่แล้วค่ะอบตออสการ์ ท่านประธานสภารัตยาใจเพียร เมื่อนั้นเพิ่นหมานเนี่ยเมื่อที่จากมาเซ้ยหมาน แต่คำให้ใหญ่กับกุญแจ น้ำเงินก็ไม่ว่าจะเป็นป๋าเปียก69นะโจเลสซิ่ง66ป๋าอังน้องอ้ำ ยอดคุณแผนทีมงานใหญ่ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณป๋าอ้ำไอเซียรีสอร์ทด้วยนะคะดีเจจอยก็เป็นตัวแทนมอบสนับสนุนให้กับโปรโมเตอร์ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ให้การสนับสนุนมากมายหลายท่านบางท่านบางคนก็โอนผ่านบัญชี ทางไกลทางใกล้นะคะทางฝั่งบัญชีของน้องเพชรมั่งแล้วก็คุณพรเทพด้วยนะคะขอบคุณด้วยค่ะ คู่ต่อไปก็เป็นโจกับเดนนรกครับหลังจากนั้นก็เพชรอินผากับอุดมทรัพย์ครับเอาบนเวทีตามต่อเลย ยกสองครับ นี่เพชรสรัตยายิมแดงนารูโตะโจเลสซิ่ง66น้ำเงิน
โอ้โหดูครับสายธรรมชาติจากนากาวะนะครับนารุโตะนี่
ยกสอง
จากเมืองนากาวะญี่ปุ่นนะครับ
โอ้เอาแม่เล่นกันหนักๆคมๆพี่อุทิศไม่อยากกระพริบตาครับคู่นี้ครับแม่ดูว่าจะจบแบบไหน
ดูให้ดีดูให้ดี
แม่ไทยเจอญี่ปุ่นครับแม่เจอทีไรก็มันทุกที นี่อ้าวขาอย่าอ่อนนะ
ความเก๋าอยู่ที่เพชรแหละครับ
แม่เขาบอกว่ามวยญี่ปุ่นนี่ใจดีพี่อุทิศ
เป็นยังไง
ให้มีแต่ให้
<laughs> อาริกาโตะแล้วก็ให้ใช่ไหม
เอาสอบมา
เอา วันนี้จะให้อะไรบ้าง
แต่ให้อาวุธนี่เป็นยังไงไม่ใช่ให้เดิมพันนะ
เอา เพชรเท่านั้นที่จะ ให้คำตอบ ยกสองครับ
ดูว่าอบต.ออสการ์เตรียมอะไรมาสู้กับนารุโตะวันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ความสดนะครับอยู่ที่นารุโตะครับสดจากขั้วครับ
โอ้
ซ้ายไปเพชรซ้ายไปอีก
โอ้
ซ้ายไปอีกเอานารูโตะ
นิ่งนะ
บอกแล้วโอ้
เอาลูกไป
โอ้
ยัง
ยัง
นี่บอกแล้วว่าใจดีครับ
บอกแล้ว บอกแล้วคุณหมอจะได้มีแจกยาหรือเปล่า
โอ้นารุโตะ เอาจบไม่จบครับเพชร
เอาต่อสวมหัวใจสิงสวมหัวใจสิง
เพชร
เพชรแดงนารุโตะ
โอ้เพชร
น้ำเงิน
เฮ้ย
ไม่ปล่อยนาทีทองแล้วล่ะครับเพชร
นักมวยญี่ปุ่นนี่ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ทนทายาทแล้ว
เอา โดนศอกเหมือนกันครับเพชร
หัวจิตหัวใจมันสุดยอดอยู่แล้ว
เอา จบไม่จบ
โอ้โหยกสอง
ไม่แน่นะไม่แน่นะเต็มตัวนะ
อะไรมันก็ไม่แน่ครับอะไรมันก็ไม่แน่ครับเนี่ย
เอาละครับนารุโตะหัวใจเกินร้อยครับรายนี้
บอกแล้วคู่นี้ต้องดูให้ดี
ต้องบอกว่าหัวใจใหญ่กว่าตับครับ
อย่ากระพริบตา เพชรแดงนารุโตะน้ำเงิน
โอ้ซ้ายไปอีกครับขวาตามซ้ายเอานารูโตะคืนไม่
โอ้ย
โอ้ย
คืนชุดนี้
โจเลสซิ่งคนเสกคาถานี่ลุ้นอยู่แล้วนั่งรออยู่แล้วคู่ต่อไป
โอ้ศอกไปนารูโตะมา
อุ้ย โอ้
เอาเพชร
โอ้เพชรโดนศอกก็ไม่ดีเหมือนกันครับเพชร
โอ้
เอาละ
นาทีทองของใครนะครับตอนนี้
เอาปัก
โอ้นาทีทองของใคร
เอา
โอ้เอา
ยัง
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ได้โด
ยัง
นอาวุธ
เอาด้านล่างครับกองเชียร์ครับ
ฝืนหรือยัง
โอ
โอ้
้
เสียบ
ย
เอาแล้ว
ขวา
ศอกกับเข่าศอกกับเข่า
ศอก
ใครจะอยู่ ใครอยู่แล้ว
ใครจะทนใครจะทน
ผมจะนับแล้วตอนนี้
โอ้
จบไปเลยครับเพชร
แต่นับนี้โอ้
โอ
จบเล้ยครับ
นักเรียนเข้าแถวเลยครับนักเรียนเข้าแถว
บอกแล้วบอกแล้ว บอกแล้วโอ้โห้
โอ
เอาดูแลกันดูแลกันครับ
ต้องบอกว่าทีหลังดังกว่าครับ
ว่าบอกแล้วบอกแล้ว มีหนักทั้งคู่มีนับมีน็อกแน่นอน
อ้าวบนเวทีทำไมนักมวย3 คน
ปนกันเลยครับปนกัน
ขึ้นมาทำไมโต้
ดูแลกันดูแลกัน
โอ้ดีใจคาถาดีครับ
โจบอกขอชักภาพกันผู้เสกคาถา
โจเลสซิ่ง
จะเปิดตัวแล้วนะนี่รีบลงมา
<laughs>